พันโทอัศนัยเมืองมูลผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 17 พร้อมคณะเดินทางลงพื้นที่อำเภอสบปราบเพื่อเยี่ยมเยียนผู้ประสบภัยพร้อมมอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสำหรับกำลังพลชุดปฏิบัติการที่ปักหลักช่วยเหลือฟื้นฟูล้างทำความสะอาดบ้านเรือนสิ่งเครื่องใช้ที่ยังใช้งานได้และขนย้ายไว้จุดเดิมจุดที่ปลอดภัยอีกทั้งนะครับยังนำชุดหมอเดินเท้าจากหมวดเสนารักษ์ของหน่วยนะครับตรวจเช็คสุขภาพเบื้องต้นให้คำปรึกษาด้านสุขภาพและเพื่อให้คลายความกังวลใจครับ
จากนั้นค่ะได้เดินทางไปที่อำเภอแม่พริกเพื่อเยี่ยมเยือนให้กำลังใจประชาชนผู้ประสบอุทกภัยและชุดปฏิบัติการของหน่วยทหารในพื้นที่รับผิดชอบรวมทั้งเจ้าหน้าที่ภาคส่วนต่างๆนะคะก็ได้ร่วมกันช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมระบบสาธารณูปโภคต่างๆโดยส่วนราชการในพื้นที่ก็ได้บูรณาการกันทุกภาคส่วนค่ะเพื่อให้ผู้ประสบภัยนั้นสามารถใช้งานได้ตามปกติค่ะ
ทางนี้ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 ให้ความห่วงใยนะครับและเน้นย้ำการปฏิบัติภารกิจของเจ้าหน้าที่ทุกส่วนครับขอให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวังทุกขั้นตอนและให้มีความปลอดภัยทุกนายและให้ความเชื่อมั่นในความพร้อมที่จะอยู่ช่วยเหลือและเคียงข้างพี่น้องประชาชนจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติและพร้อมเป็นที่พึ่งให้ประชาชนในทุกโอกาสครับ